สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ยุงกาไม่เอาบางปอนทุกเมียจ้าวันนี้บางยาชวนชิมพามากิน ลูกหว้าค่ะ หรือภาษาเขมรเขาเรียกแพลปริงค่ะ มาค่ะ มากินมาแซ่บด้วยกันค่ะมาเป็นพวงเลยวันนี้
เป็นพวงเลยครับนี่นี่ ดำปึ๊ดเลย
<laughs> ดำมาก
มามา อร่อยไหมเนาะ
<laughs>
นี่ มา แซ่บ
เอาเป็นพวงเหรอ
หวานก็
มันจะมีรสชาติหวานออก ฝาดนะพ่อดูไปแล้ว มีน้ำจิ้มด้วยค่ะ
อืม
เขาจะหวานออก ฝาดฝาดค่ะแต่พอกินเยอะฟันเราก็จะเป็นสีม่วง <laughs> ฟันก็จะสีไม่สวยแล้วทีเนี้ย จากขาวเป็นม่วงเนี่ย
นี่แหละ โอ้แม่บองโปนจานนะ
<laughs> ครบเลยปลี
เลยปรีนทมนั่นนี่ ปรีถม
หวานใช้ได้อยู่ค่ะ ค่ะน้ำจิ้มพริกเกลือค่ะ จิ้ม นี่ แล้วก็ หวานค่ะ ไม่เปรี้ยว ของลูกหว้าพันธุ์นี้จะไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ
หวานฝาดฝาด
สีสวยมาก ดำมาก <laughs> สุกสุกสุกสวยมากเลยค่ะ สุกเต็มที่แล้วเนี่ย กินได้ไม่ต้องจิ้มก็ได้ค่ะ ยืนเม็ดละ <laughs> กินไปกินมานี่เกลียดคลายเม็ด
อืม เม็ด ยกที่ไม่ออก
นี่
<laughs>
เต็มกล้องเลย
มากินเม็ดเนาะ สวยของพี่อ่ะ
ทีละ2 เม็ดเลยเป็นคู่กันเลย ฝาดกินไปกินมาก็จะเขาเรียกอะไรสำลักใช่ไหม ฝาดกินไปกินมาก็จะถ้ากลืนผิดจังหวะหน่อยก็จะสำลักเลยเนี่ย
พวงเลยครับผม นี่ลูกใหญ่มาก
ทีละสองลูกอร่อยกว่าค่ะ
ผลไม้แบบบ้านๆ
ถ้าข้าวสุกไม่เต็มที่มันก็จะ ออกเปรี้ยวอยู่ค่ะแต่ว่านี้มันข้าวสุกเต็มที่เราเก็บเมื่อวานตอนเย็นค่ะตอนนี้เขากำลังลืมต้น เขาก็เลยออกหวาน แต่จะมีรสชาติฝาดมาให้มันเคืองคอนิดนึง
สวยอ่ะ
อยากทำพวงเลยบอก
โอ้
กลืนทุกเม็ดอะกลืนทุกผล
ติดคอตายอ่ะ
เริ่มยกมาเป็นพวงแล้วก็เริ่มหลุดแล้วค่ะตอนเนี้ยเขากำลังลืมต้น ลูกนี้ใหญ่ลายชมพู่ <laughs> เอาแล้ว
ว้า เรียบ
ลูกนี้ใหญ่อยู่ค่ะลายชมพู่เลย
กินแล้วจะจามนะพวกเนี้ย
ลูกทรง
แล้วจำกินตำกล้วยอ่ะ
ของฝาดเนาะ
ใครไม่จามเป็นปอบ
<laughs>
ว้า
ลูกใหญ่
ใหญ่เลย
<coughs>
ผมนะ
อันนั้นไม่ค่อยสุกหน่อยโซนที่พี่นาย ไม่ค่อยสุกก็จะเป็นออกแดงๆม่วง
แล้วสุกเต็มที่ก็จะดำ
สวย
ดำคนกินอ่ะ
พี่ยาแหละ
<laughs> ดำเป็นคนกินเลย
<laughs> ตอนนี้ก็จะดำถาวรแล้วใช่ไหมคะ
อยู่บ้านนอกดำแบบนี้
แต่ตอนนี้แม้แต่ฟันก็จะดำหรือม่วงแล้ว <laughs> ลิ้นไปแล้วตอนเนี้ย ทั้งอร่อยทั้งหวานทั้งฝาดเลยทีนี้วนกันสามรสชาติเลยนะ จะมีบางลูกถ้ายังไม่สุกก็จะเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่ก็เปรี้ยวไม่มาก
ใครจะกลืนกลืนเด้อ
<laughs>
พวงเลย
ไม่จุบปากก็ไม่ได้นะ
คนนั่งดูให้ก็เห็นเหมือนกัน
มามามา
ไม่จ้า มีอีกเยอะ
<laughs>
เยอะร่วงอยู่ใน เต็มเลย
คนไทยยังหิวอ่ะ
<laughs>
หวานมาก มาฝาดๆนิดนึง
จิ้มก็ไม่ได้ป่ะน้อง <laughs> ถ้ามันกลมกลืนกับความฝาด จะสำลักแล้ว ฤดูร้อนผลไม้ป่าจะออกเยอะมากค่ะช่วงนี้ แต่บางทีก็อันนี้เขามาปลูกในบ้าน ก็เก็บข้างๆบ้านเลยค่ะ แกปลูกแล้วแกเก็บมากิน
บรรยากาศอบอ้าวนะ ตกสักทีฝน ร้อน
อากาศช่วงนี้ร้อนมากค่ะ เพราะว่า 42 องศาแล้ว ไม่รู้จังหวัดอื่นร้อนเหมือนเราเปล่า แต่สุรินทร์ร้อนมากช่วงเนี้ย
40 องศา
42
42อ่ะ
ร้อนหนักมาก
เดือนหน้าก็ฝนตกแล้ว
พฤษภาเริ่มฝนตกแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ถ้ากินไม่ดีจะสำลักจริงๆค่ะ กินกับน้ำพริกเนี่ย
แช่เย็นก็น่าจะอร่อย
ใช่ พอดี เราไว้ให้ลืมต้นก่อน แล้วเขาจะมีความหวานออกมา เมื่อวานสีสวยมาก เราไว้ให้ลืมต้นวันหนึ่ง พอมาวันนี้ก็จะเริ่มมีอาการเหี่ยว แต่ก็หวานค่ะ อร่อยจริง เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
กลายเป็นปอบแล้ว
ไม่เป็นปอบแล้ว
ว่าจะไม่ให้สำลักยังสำลัก
แพรปริง
เดี๋ยวบางโอนฮบแพรปริงจ้า
ภาษาสุรินทร์เขาเรียกแพรปริง
ภาคอื่นเขาเรียกอะไรคะคอมเมนต์มาด้วยค่ะ
ภาษาไทยเรียกลูกหว้า
ลูกหว้า ภาษาเขมรแพรปริง
แต่ลูกเขาสวยสีสดมากค่ะ อร่อยทุกลูกเลย
จะมีลูกหว้าเล็กลูกหว้าใหญ่ ลูกหว้าใหญ่
เราได้ลูกหว้าพันธุ์ใหญ่มาค่ะ
แล้วลูกเล็กมันจะอยู่ตามนา
อันนั้นจะเปรี้ยวฝาด
หวานหวานเปรี้ยวๆนั่น
เล็กกว่านี้เป็นสองเท่าเลยนะ
ลูกหว้ามีหลายพันธุ์ค่ะ แต่ที่เรากินนี่เป็นลูกหว้าใหญ่ ก็ปลูกกันในบ้านอยู่ เขาจะมีความหวานกว่าลูกหว้าทั่วไป อร่อยทุกคำเลยค่ะ
อร่อยทุกคำเลยทุกเม็ด
ดู ดำเมี่ยมเลย กลืนน้ำลายผิดจังหวะก็จะสำลักทุกทีเลย จิบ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 
กินเยอะ กินเยอะไม่ได้หรอก
อิ่ม ทีเดียวได้แล้วอิ่ม ลิ้นกับฟันเป็นสีม่วงหมดแล้ว สีฟ้า สีฟ้าไหม
นั่งเงินมั้ง
น้ำเงิน
ไม่ใช่มันจะเป็นม่วง
ถ้าอันเล็กน่าจะเป็นสีม่วง ลูกหว้าใหญ่กลายเป็นสีน้ำเงิน
หรอ
ใช่ กินสองสามลูกก็ไปแล้ว
กินน้ำมันอร่อยนะ
ทำอะไรได้บ้าง
กินสดมาได้รสชาติมากกว่า
เหมือนองุ่นมากเลย ก็จะเอาไปทำไวน์ได้
ได้เหมือนกัน
ก็ลองดู
ได้เหรอ ไวน์สีฟ้า ไวน์บลูฮาวาย
แล้วลุยเลย ฝาดหมดแล้ว
ใหญ่มาก
ฝาดเต็มคอหมดแล้ว
แต่อร่อย
โอ้ เด็กแว้นก็เยอะ
ใหญ่
ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว
มองมันอยู่
อร่อยพ่อ
เอาเลย
ลูกใหญ่จริงนะ
เข้ามาแล้ว
เต็มปาก
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็สูสีนิ้วโป้เลย ถ้าชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปของเรา และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องบองยาชวนชิมด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ